เกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าในเรื่องของการหาเสียงเนี่ยมีบางอย่างนะครับที่ทางของผู้สมัครต้องแจ้งให้กับทางด้านของกกต.ได้รับทราบด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่าอะไรกันบ้างในการหาเสียงที่ต้องแจ้งให้กกต.ทราบอ่ะมาดูในวิดีโอวอลในหน้าถัดไปกันได้เลยนะครับสำหรับสิ่งที่ผู้สมัครนะครับต้องแจ้งให้กับทางกกต.ทราบนะครับ อันดับแรกนะครับในเรื่องของผู้ช่วยหาเสียง หลายผู้สมัครครับไปกันเป็นทีมนะฮะก็จะมีผู้ช่วยด้วยในเรื่องของผู้ช่วยนะครับก็เพื่อให้ช่วยเหลือในการหาเสียงเลือกตั้งครับโดยผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีหน้าที่แจ้งรายละเอียดนะครับหน้าที่และก็ค่าตอบแทนรวมทั้งหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับตามแบบที่กำหนดไว้นะครับผู้สมัครแบบแบ่งเขตนะครับจำนวนผู้ช่วยไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อ หนึ่ง เขตเลือกตั้งครับ ต้องแจ้งให้กับทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานกกต.จังหวัดนะครับก่อนที่ท่านจะดำเนินการแจ้งก่อนที่จะดำเนินการนะครับไม่ใช่ว่ายกขบวนหาเสียงแล้วมาแจ้งที่หลังแบบนี้ไม่ได้นะครับต่อมาครับผู้สมัครบัญชีรายชื่อครับจำนวนไม่เกิน สิบ เท่าของจำนวนเขตเลือกตั้งที่ส่งผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งนะครับ ก็แจ้งนะครับให้ด้านของกกต.ทราบเช่นเดียวกันนะครับก่อนการดำเนินการเหมือนกันนะครับสามารถเปลี่ยนได้ไม่เกิน สาม ครั้งครั้งละไม่เกิน หนึ่งในสาม ของจำนวนผู้ช่วยหาเสียงนะครับคือถ้าเกิดในทีมของท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้ช่วยเนี่ยสามารถที่จะแจ้งล่วงหน้าได้นะครับเพื่อทำตามกฎตามกติกาไม่งั้นเนี่ยพอมาตรวจสอบแล้วอ้าวทำไมคนนี้ไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่เป็นผู้ช่วยที่ได้มีการลงทะเบียนแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แบบนี้ถือว่าผิดกฎการหาเสียงเลือกตั้งนะครับต่อมาครับในเรื่องของพาหนะกันบ้างหลายคนถามว่าเอ๊ะเห็นมีพาหนะมีรถหาเสียงต่างๆเนี่ยนะครับ ต้องแจ้งรายละเอียดนะครับตามแบบที่กำหนดให้ทางผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดทราบเช่นเดียวกันนะครับภายใน สิบ วันหลังจากที่มีการรับสมัครเลือกตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่ในเรื่องของยานพาหนะเขาไม่จำกัดครับ ท่านจะใช้เท่าไหร่อย่างไรก็ได้ในเรื่องนี้ไม่ไม่มีการจำกัดนะครับและต่อมาที่สำคัญในครั้งนี้เลยที่ผมบอกกันไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คือในเรื่องของโซเชียลมีเดียที่เข้ามามีบทบาทกับการหาเสียงเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นอย่างมากในเรื่องของโซเชียลมีเดียนะครับเขาก็บอกว่าสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองครับหรือจะมอบว่าจ้างบุคคลหรือนิติบุคคลดำเนินการ ในเรื่องนี้นะครับต้องแจ้งวิธีการแจ้งรายละเอียดนะครับช่องทางเวลาการชำระเงินเก็บหลักฐานทุกอย่างแจ้งให้กับทางด้านของกกต.ได้รับทราบด้วยนะครับสำหรับผู้สมัครแบบบัญชีรายชื่อนะครับก็แน่นอนครับแจ้งทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดนั้นๆที่ตนเองสมัครอยู่นะครับตั้งแต่วันรับสมัครเป็นต้นไปหรือก่อนที่จะดำเนินการมีการวางแผนในเรื่องของโซเชียลมีเดียอย่างไรกันบ้างก็ต้องมีการแจ้งให้รับทราบกันด้วยนะครับในส่วนพรรคการเมืองนะครับก็แจ้งนะครับให้รับทราบนะครับ ก่อนนะครับการดำเนินการทางอิเล็กทรอนิกส์นี้ด้วยนะครับนี่คือการหาเสียงถ้าเกิดทางโซเชียลมีเดียนะครับการหาเสียงเลือกตั้งทางอิเล็กทรอนิกส์ ทำผิดกฎหมายทำไม่ถูกต้องนะครับโทษสูงสุดเนี่ยคือจำคุกหกเดือนแล้วก็ปรับ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือสิ่งที่เราต้องแจ้งก่อนนะครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของสถานที่กันบ้างครับสถานที่หรือเวทีนะครับที่ท่านจะออกไปเรียกว่า ไปดีเบตไปหาเสียงเนี่ยนะฮะ เรื่องของสถานที่ครับผู้สมัครและพรรคการเมืองเนี่ยต้องมีการแจ้งรายละเอียดนะครับตามที่กำหนดไว้แจ้งให้ผู้อำนวยการกกต.จังหวัดรับทราบภายในสิบวันหลังจากที่มีการสมัครนะครับโดยไม่จำกัดจำนวนครั้งท่านจะไปขึ้นเวทีหาเสียงที่ไหนอย่างไรก็ได้กี่ครั้งก็ได้อันนี้ไม่จำกัดนะครับแต่ต้องอยู่ในงบประมาณงบประมาณท่านก็ต้องแจ้งไปด้วย เมื่อวันก่อนหน้านี้นะครับได้พูดไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณว่าแต่ละพรรคแต่ละคนนั้นมีงบประมาณเท่าไหร่นะฮะถ้าเกิดดูแบบแบ่งเขตและดูว่าเอ๊ะงบประมาณไม่น่าจะพอเพราะแค่ไม่กี่ล้านบาทแต่อย่าลืมครับว่าพรรคการเมืองนะครับก็สามารถมาร่วมด้วยนะครับแยกประเด็นแยกบัญชีกันได้นะฮะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการแจ้งทางด้านของกกต.ให้รับทราบด้วยนะครับต่อมาครับก่อนที่จะจากกันไปนะฮะในเรื่องของการแจ้งเบาะแสการทุจริตนะครับอยากให้ทุกคนครับร่วมกันนะครับสอดส่องดูว่าณตอนนี้เองผู้สมัครคนไหนมีการกระทำความผิดในการหาเสียงเลือกตั้งกันบ้างช่องทางไหนที่ท่านท่านสามารถจะแจ้งเบาะแสกันได้ไปดูได้จากรายงานพิเศษครับ
ไทยโหวตคนไทยพร้อมใช้สิทธิ์ เพื่อให้การเลือกตั้งสสมีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ ประชาชนอย่างเราสามารถเป็นหูเป็นตาให้ประเทศได้ง่ายๆ หากพบความผิดปกติหรือทุจริตในการเลือกตั้ง ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งสนับสนุนรางวัลให้แก่ผู้แจ้งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนไต่สวนคดี ดูแลให้การเลือกตั้งเป็นไปโดยสุจริต โดยมีเงินรางวัลตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ไปจนถึง หนึ่งล้านบาท ขึ้นอยู่กับความสำคัญของข้อมูล และไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยไปนะครับ ทางกกต.จะขอความร่วมมือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เพื่อจัดให้อยู่ในพื้นที่อารักขา ปกปิดตัวตน และในกรณีที่จำเป็น หน่วยงานจะดำเนินการเปลี่ยนชื่อ สกุลให้อีกด้วย สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ดับเบิลยู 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 ดอท อี ซี ที ดอท โอ ดอท ที เอช กกต.สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม และชอบด้วยกฎหมาย
พบการทุจริตนะครับในการหาเสียงเลือกตั้งท่านสามารถแจ้งไปได้เลยนะครับ และท่านจะได้เงินรางวัล หนึ่งแสน ถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะครับ แจ้งได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ดูเมื่อสักครู่นี้ และไม่ต้องกลัวครับ เพราะเขามีการร่วมมือกับทางด้านของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่จะปกป้องข้อมูลของท่านไว้ ไม่ต้องกลัวอิทธิพลต่างๆ แต่อยากให้ท่านช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการสอดส่องครับ เพราะเราต้องเลือกคนดีเข้าสู่สภาในการเป็นปากเป็นเสียงของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ และนี่คือเกาะติดสนามเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ